สวัสดีครับ ผมนายปณวิทย์ก้อนแก้ว เป็นพิธีกรจากกลุ่มสองอ่ามาในสถานที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เมืองศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับประกาศยูเนสโกขึ้นเป็นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมอีกหนึ่งที่ของไทย จัดตั้งขึ้นโดยกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เดินทางจากโรงเรียนจันทร์ร้องระยะทางรวม สองร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามชั่วโมง ยี่สิบ นาที เมืองโบราณศรีเทพ ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ จัดอยู่ในบริเวณเขตที่สูงภาคกลาง อันเป็นจุดเชื่อมโยงเครือข่ายของการแลกเปลี่ยนสินค้า เส้นทางการค้า และวัฒนธรรม ระหว่างพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีความสำคัญมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายต่อเนื่องจนถึงวัฒนธรรมเขมรโบราณ เป็นพื้นที่ที่ปรากฏร่องรอยหลักฐาน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัยของมนุษย์ ที่มีมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมทวารวดีและเขมรตามลำดับ ซึ่งรวมระยะเวลาที่มีความเจริญรุ่งเรืองถึงกว่า แปดร้อย ปี ก่อนที่จะถูกทิ้งร้างโดยสาเหตุโรคระบาดร้ายแรง หรือปัญหาภัยแล้งประการใดประการหนึ่ง หรือทั้งสองประการ โดยราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า อันเป็นช่วงก่อนที่วัฒนธรรมสุโขทัยและอยุธยาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา แทนที่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสัก และมีการพัฒนาการตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องมาจนเท่าถึงปัจจุบัน